สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายน้อยมาแหย่ไข่มดแดงเด้อมื้อนี้เด้อ มาแหย่ไข่มดแดงกันเบิ่ง หน้ามดแดงออกแล้ว สิทันตรงบ่ โอ้ มีไข่อยู่ มีไข่อยู่ ปูลงโป๊ะๆ เลย โอ้ ตรงบ่น้า มีไข่อยู่เว้ย จักสิตรงบ่ตรง โอ้ หยาบๆ ลงเลย โอ้ นี่ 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 ไข่ขาดก็กินเนาะ โอ้ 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 แม่หลาย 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 ไปเบิ่งบัดนี้ ไปเบิ่ง โอ้ย โอ้ย เบิ่งบัดเนี่ย เฮ้ย เบิ่งก่อน โอ้ แป้งมานำอยู่ โอ้ แม่หลายขนาดเลย มา ไต่ออกยัวๆ เลย อุ้ย เหี่ย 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 แม่ไต่ออกยัวๆ ไป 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 ถืกแดดนะ เอา แข็ง แข็ง เออ เออ เริ่มกัดคนแล้วบาดเนี่ย ไข่ผาก พี่น้อง ไข่ผาก เดี๋ยวคนแป้งให้เข้ากันก่อนเนาะ ถ้าแป้งบ่เข้าเพิ่นนั่น คาบไข่เพิ่นไปนำตัว โอ้ ได้หลายเติบอยู่ไป มีแต่ไข่ผากบ่ทันตรงอยู่ มึง แข้งออกเนาะ แข้งออก ให้แม่เพิ่นไต่หนีก่อน กัดคนพร้อมบัดนี้ เอื้อ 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 กัดคนแล้ว มาเอาอีกห้างหนึ่ง บัดนี้เนี่ย ห้างที่สอง ห้างนั้นได้อยู่ มันบ่ค่อยกิน โอ้ย เหี่ยสิเบิดแล้วที่นี่ โอ้ เหี่ย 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 หนักโอนตนเลยวะ ได้บ่ นี่ เราต้องใส่แป้งเด้อ แหย่มดแดง ถ้าบ่ใส่แป้งนี่ก็บ่ได้กินดอก พูนถาดเฮา อุ้ย มาพี่ ตากแดด ตากแดด เอาให้แม่เพิ่นออกก่อน กัดเจ็บกัดปวดแท้เด้นี่ มดแดงตัวน้อยๆ นี่ พุ่นน่ะ นี่ห้างที่สอง ไข่บ่ทันตรงเนาะ ไข่บ่ทันตรง เป็นไข่ผากอยู่ ไข่ออก ไข่ออก ให้แท้เด้แม่เพิ่นนี่ โอ้ โอ้ ออกนำ ถืกแป้งกับเทิงแดดพร้อม กัดคนนี่ก็คัก เฮ็ดจั่งใดน้อ แนวใส่ก็บ่เอามาบัดนี้ ถืกแป้งก็เริ่มสิเหงาเลยเด้ ทั้งแดดทั้งแป้ง กัดคนพร้อม โอ้ แต่ก้อยอยู่เว้ย ก้อยอยู่ ไปบ่ทันได้ตรง บ่ตรงเขาก็ขายเดี๋ยวเด้ เดี๋ยวนี้ หมู่เขาแหย่ไปขายก็ได้ ถ้วยละ 20 บาท เฮานี่บ่ขายดอกเฮา เอากัดคนบัดนี้ กัดคน ไปทางไหนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มดแดง มดเอ๋ย มดแดง เออ กัดตา กัดลงไป มันแหย่ไข่มดแดง เขาต้องแลกกับไข่มดแดงกัดเขานำ ถ้าบ่อยากให้มดแดงกัด ต้องไปซื้อกินเอา ซุมื้อนี้บ่ได้ดอกเนาะ เพราะอันใดพอหากินได้ เฮาก็หากินก่อน เฮ้ย นี่แหละ เอาออกแล้วก็ได้ส่ำนี่แหละ ผลงาน ส่ำนี่ก็ก้อยได้เป็นถ้วยแล้ว ก้อยเทิงอันแม่อ่อนๆ เพิ่นนี่ล่ะ เป็นไข่ผากอยู่เด้ นี่แหละผลงานวันนี้ ไข่ผาก คันเฮาบ่อยากก้อย เฮาก็เอาะนะ เอาะใส่ผักต้นหอมจักหน่อยก็แซ่บ กินแต่หัวปีได้ปีนี้ กินไข่ผากมันก่อน กินรอไข่ตรง ไข่เต็งมันเนาะ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ